สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สันดานคนที่ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่าง ชูวิทย์ซัดเดือด อดีตรองโฆษกประชาธิปัตย์ คนหัวขวด ตัวเองดี คนอื่นเลว สันดานคนที่ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่าง ชูวิทย์ซัดกลับเดือด ไอ้คนที่พูดเสียดายความรู้ที่ร่ำเรียนมา เป็นนักการเมืองก็ไม่ได้เป็น นิสัยคนไทยก็ไม่ใช่ หลังพิธีกรข่าวชื่อดัง นายสรยุทธ สุทัศนจินดา ได้รับการพักโทษออกมาจากเรือนจำ ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องสื่อมวลชน และคนใกล้ชิด เดินทางไปรับที่สำนักงานของกรมคุมประพฤติ รวมทั้งนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ก็ไปร่วมเป็นกำลังด้วยนั้น ซึ่งล่าสุดนายชูวิทย์ยังออกมาโพสต์เดือดตอบโต้นายเชาว์ มีขวด อดีตรองโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ตั้งคำถามอิสรภาพของสรยุทธกับคำถามราชทัณฑ์สองมาตรฐานด้วยว่า สันดานคนที่ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่าง อดีตรองโฆษกประชาธิปัตย์ถาม ราชทัณฑ์พักโทษสรยุทธสองมาตรฐานใช้ชีวิตสุขสบายในคุก วันนี้สรยุทธออกจากคุกหลังเข้าไปอยู่ในเรือนจำ1 ปี 2 เดือน โดยได้รับการพักโทษกรณีพิเศษใส่กำไล EM ขอเรียนให้คนหัวขวดบางคนที่ไม่รู้เรื่องกฎเกณฑ์ของกรมราชทัณฑ์ได้ทราบว่าการพักโทษในแต่ละเดือนนักโทษที่เข้าเกณฑ์พักโทษต้องเป็นนักโทษที่กระทำความผิดครั้งแรกไม่ใช่ทำผิดซ้ำซากและไม่เป็นคดีอุกฉกรรจ์อย่างคดีฆ่าความผิดเกี่ยวกับเพศข่มขืน รุมโทรมหรือฉ้อโกงประชาชนอย่างนี้พักโทษไม่ได้ที่สำคัญไม่ได้เป็นการพักโทษสรยุทธเพียงคนเดียวเพราะร่ำรวยโด่งดังหรือเป็นบุญคุณต้องทดแทนใครแต่อย่างใดแต่เป็นเพราะได้เข้าเกณฑ์ตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์คนจนหรือคนรวยติดคุกก็มีสิทธิ์จะพักโทษได้เหมือนกันอย่าไปตั้งแง่คนรวยทำได้คนจนทำไม่ได้เสมือนตัวเองเข้าใจคนจนนักหนา โถ รวยหรือจนเดี๋ยวนี้ติดคุกเหมือนกันหมดหรือหากคิดว่าข้ามขั้นตอนได้ลองไปถามบรรดารัฐมนตรีอธิบดีนักการเมืองที่เข้าคุกเพราะคดีสิ้นสุดแล้วว่าลัดขั้นตอนของกรมราชทัณฑ์ได้หรือไม่ การใช้ชีวิตเยี่ยงนักโทษทั่วไปเป็นเรื่องยากลำบากกว่าจะปรับตัวได้สังเกตดูหน้าตาร่างกายล้วนซูบผอมน้ำหนักลดพรวดโดยไม่ต้องกินยาลดน้ำหนักผมที่เคยดำก็ขาวงอกทั้งหัวหากกินอยู่สบายจริงทำไมถึงดูต่างกันไปอย่างกับคนละคน อยากให้คนพูดไปลองติดคุกดูมันสบายเหมือนปากพล่อยๆที่พูดออกมาไหมติดคุกไม่มีสบายหรอกยิ่งสมัยนี้ด้วยแล้วบรรดานักโทษหรือญาตินักโทษคนอื่นๆต่างต้องร้องเรียนกันทันทีไม่มีเบรกครับเพราะอิสรภาพทุกคนต้องการเหมือนกันหมดคดีที่ทำให้คุณสรยุทธติดคุกถือเป็นคดีแนบท้ายมาตราเมื่อมีอภัยโทษอันหมายความว่าแม้จะได้ชั้นเยี่ยมก็ไม่ได้ลดแบบนักโทษคนอื่นเขาเสียด้วยเพราะจะถูกลดอัตราส่วนให้น้อยลงเช่นปกติชั้นเยี่ยมได้ลดโทษ1 ใน 2ภาษาคุกเรียกผ่าครึ่งเช่นติด8ปีลดเหลือ4ปีส่วนสรยุทธได้ลดแค่1 ใน 3หมายความว่าติด8ปีลดได้เพียง2ปีครึ่งเท่านั้นแต่ฟ้าโปรดมีการอภัยโทษ2ครั้งในปีก่อนระหว่างสรยุทธอยู่ในเรือนจำจะว่าไปสรยุทธมีอภิสิทธิ์ได้อย่างไรไม่มีใครรู้ว่าจะมีอภัยโทษเมื่อไหร่แม้แต่กรมราชทัณฑ์ก็ยังไม่รู้ส่วนคนยิ่งดังเข้าคุกยิ่งต้องทำใจเพราะหล่นจากฟ้ามาสู่ดินในช่วงข้ามคืนกรมราชทัณฑ์ยิ่งต้องระวังทำทุกอย่างตามระเบียบเป๊ะผิดไม่ได้เพราะจะถูกร้องเรียนจากนักโทษด้วยกันทันทีในคุกนักร้องเรียนเยอะครับหูตาไวใครได้ข้ามขั้นแซงหน้าเพื่อนเป็นเรื่องแน่ไอ้คนที่พูดเสียดายความรู้ที่ร่ำเรียนมาเป็นนักการเมืองก็ไม่ได้เป็นนิสัยคนไทยก็ไม่ใช่คนทำผิดแล้วไม่หนีเดินก้มหน้าเข้าคุกยังทำประโยชน์ให้สังคมได้อย่างเช่นคนทำครัวเป็นก็ไปทำอาหารคนทำไม้เป็นก็ไปเป็นช่างไม้คนเคยเป็นครูก็ไปสอนหนังสือนักโทษทุกคนล้วนทำตัวเป็นประโยชน์ต่อราชการมีระเบียบปรับชั้นได้กลับกันหากใครทำผิดระเบียบชกต่อยกันในคุกก็โดนปรับชั้นลงได้เหมือนกันโน๊ต อุดมเป็นศิลปินที่น่านับถือที่เข้าไปสร้างประโยชน์สร้างความบันเทิงในคุกไม่ใช่เฉพาะตอนสรยุทธติดเท่านั้นลองไปดูใน YouTube หลายที่ที่คุณโน้ตเข้าไปทั้งเรือนจำอุทัยธานีและอีกหลายเรือนจำสามารถช่วยลดความตึงเครียดในคุกชั่วครั้งชั่วคราวให้นักโทษได้แต่สังคมไทยมักมีคนทำนองนี้คืออยากดังแต่ไม่รู้จะทำตัวเองดังยังไงเลยต้องเกาะกระแสวิพากษ์วิจารณ์คนดังไปเรื่อยเข้าทำนองอยากดังแต่หาตัวเองไม่เจอที่สำคัญคือไม่มีองค์ความรู้คนแบบนี้ไม่มีวันก้าวหน้าอยู่ที่ไหนก็ไปหมั่นไส้คนอื่นตัวเองดีคนอื่นเลวแต่แซงบอกว่าไม่ได้เกลียดผมเป็นคนหนึ่งที่เคยแฉหลายอย่างของกรมราชทัณฑ์มากว่า15ปีเพราะเคยไปติดจริงตั้งแต่ปี 2546 จนบัดนี้ยอมรับว่ากรมราชทัณฑ์พัฒนาปรับปรุงไปมากในยุคหลังๆ มือถือไม่มี ยาไม่มี แม้แต่บุหรี่ยังไม่มีให้สูบ สมัยก่อนดูดได้เสรียันก่อนนอน ถามจริงๆ คนหัวขวดที่พร่ำพูดเรื่องความยุติธรรม เคยเข้าไปในเรือนจำ เคยเห็นสภาพในเรือนจำ ภายในสักที่หรือไม่สรยุทธสู้คดีถึงฎีกา คืนเงินพร้อมดอกเบี้ย เข้าไปติดคุก เข้าเกณฑ์พักโทษพิเศษ โทษยังไม่หมดไป ต้องใส่กำไล EM จะไปไหนอย่างเสรีไม่ได้ ออกนอกพื้นที่ต้องขออนุญาต ไม่ได้ข้ามขั้นตอนใดของทางราชทัณฑ์เลยสักนิด คนอย่างนี้ควรให้เขาออกมาทำประโยชน์ดีกว่าไหม เพราะหากเทียบกับคนไร้ประโยชน์ที่เอาแต่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นแล้ว เขายังทำประโยชน์ให้สังคมได้มากกว่าแยะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ